Non Gamer Preset.
โอเคครับก็พบกับผมเก็กเดอะฮีโร่เกมที่คุณรับชมเนี่ยก็คือ Dont-Starve นะครับอ่าเกมที่คุณกำลังรับชมเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้ อะไรนักหนานะครับ แต่ก็วันนี้จะมาสอนปลดล็อก character นะครับนะเห็นรู้ก็มีแบบ character เป็นตัวเขาก็มี วินสันวินโลนะครับอ่าแล้วก็มีแก๊งวูฟ วินดี้เอ่ออันนี้เดอะไรวะ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เจ็ดแปด นะครับ แล้วก็มี Bikini Bottom Woody เว็บนี่ผมยังไม่ได้ปลดล็อกครับแบ็คเวลก็ไม่ได้ทำ อันนี้ก็ อะไรวะมันอ่านว่า ตัวหนังสืออ่านยากมากเลย นี่ครับผมจะมาปลดล็อกตัวนี้ครับ มันคือเว็บปี้นะครับมามันอ่านว่าแล้วแต่ผมอ่านมั่วแล้วกันอ่ะ โอ้โหบรรยากาศแถวบ้านคึกคืนนะครับวันนี้ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วฮะผมก็ไม่ได้อัพคลิปนะครับวันนี้ก็มาอัพคลิปตอนช่วงเทศกาลปีใหม่พอดีเลย ก็สุขสันต์ปีใหม่ทุกคนนะครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะมา cast ให้ดูว่ามันมันใช้ยังไงนะครับอ๋อมันก็ เออ <coughs> โอ้ยร้อนจะตายหายังเป็นหวัดอีกเอ้า โอเคครับผม โอเคครับมาถึงในเกมปุ๊บนี่หน่วงมากครับ ของมันเยอะเกินครับอ่ะเดี๋ยวออกจากที่หน่วงๆนี่ก่อนไอ้ โอ้พอกดถ่ายปุ๊บนี่มันหน่วงเลยทีเดียว หน่วงหรือแหลกก็เนี่ย แต่ผมว่ามันหน่วงหน่วงเฉยๆนะ ไม่น่าถึงอาการแหลกแหลกนี่มันน่าจะหนักกว่านี้หน่อยนึงนะครับ เลย อันนี้บ้านไหนเมืองไหนมันเรียกไม่หน่วงวะเนี่ย โอ้ย ฟ้ามันจะผ่าหาห้องอะแหลกโอ้ย โอ้ยแป๊บหนึ่งนะครับ map มันดูยังไงวะลืม เออก็จะดู map ได้โอเคนะครับมา อย่างแรกเลยที่สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีนะครับ เออก็คือไอ้เจ้าตัวนี้ครับ เนี่ยกะโหลก ของมันอ่านอ๋อมันอ่าน Webber Skull นะครับมา มันก็เอาไว้ใช้นะครับมันจะ drop ตามพวกแมงมุมทั่วไปนะครับมันก็หา drop เอาเองแล้วกันนะครับมันก็ฆ่าแมงมุมไปก็ drop ไปนะครับเฮ้ยมันจะอะไรนักหนาเนี่ย เกะกะโว้ยรำคาญ เฮ้ยอะไรนักหนาเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อ อาวุธเนี่ยอ่าแนะนำนะครับผมจะใช้เกาะเจ้านี้แล้วกันเปอร์เซ็นต์มันเหลือน้อยละเอามันพังๆแม่งไปเลย เอาก็ตายตายหาซะมึงเฮ้ย โอเคครับอ่ะแล้วก็เอา นี่ครับครับ ที่ขุดไปด้วยนะครับมาพอเราจะไปทำการ summon เจ้าตัวนี้ออกมาอีเจ้าตัวนี้จะเรื่องมากหน่อยนึงนะครับแต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบเรื่องมากขนาดนั้นนะ เอ้ยมันไปเก็บมาจากไหนวะ What the fuck หลา นะครับมา โอ้ย ไปเลย let's go let's go เอ้ย อะไรของมันวะมันจะพาอยู่นั่นแหละ รำคาญเว้ย พอสมองลดแล้วเกมมันก็แหลกขึ้นนะครับนะ เฮ้ยลุงงี้ทำไมไม่กินตั้งแต่ตอนแรกวะคนนี้โง่เนาะ เออ ข้างเข้า What the fuck ว้า มันจะเอาอีกอะมันจะไฟ What is this What did the ไฟ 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 What is this แดกเข้าไปครับนะ วิธี summon เจ้าตัว เอ่อ Webber นะครับ ก็อย่างแรกเลย ว้าย หำเอ้ยอะไรนักหนา นี่ครับเราก็ต้องมาที่สุสานนี่ก่อนนะครับเนี่ยอันนี้ขุดทิ้งเรียบร้อยครับ ไม่รู้ครับ <laughs> แต่ถ้าความจริงถ้าเรามานะครับ เราก็จะเอาที่ขุดเจ้าตัวนี้นะครับ เราก็จะไหนวะเนี่ยครับเอามาขุดเจ้าตัวสุสานครับ พอขุดแล้วเราเอาของข้างในเสร็จนะครับ วิธีต่อไปคือเอากระดูกของเอากระโหลกของ Webber ครับ มันจะเขียนว่าบูรี่นะครับ ยัดมันเข้าไป แป๊บ แล้วมันก็จะโผล่เรียกไอ้ตัว Webber ออกมาครับอ่ะแล้ว เราก็จะจัดการมันครับ What the fuck this is เว้ยแล้วเราก็แค่จัดการในพวกนี้ครับ มันจะอะไร What this What this เฮ้ยกระเป๋ากระเป๋า in the backpack backpack back pack pack go What the fuck แตกหมดแล้วครับ โอ้ เราจะล้างแค้นพวกแก จะหนีไปไหนไอ้พวกน่ารำคาญ มึงทำแพ็กกูพังเหรอ มันจะเอาเหรอฮะ ผมอะไรแกกระเป๋าผมสักครู่หนึ่งนะครับ อะไรนักหนา เหมือนลืมไปครับมันเผาได้ทุกสรรพสิ่ง รวมถึงกระเป๋าของข้าพเจ้าด้วยเอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับนะทีนี้วิธี summon ที่ง่ายมาก ใครสนใจก็ อื้อไปทำกันดูนะครับ มันเป็นตัวที่ง่ายนะครับ มันสามารถตั้งแต่เริ่มต้นเลยอ่ะมันจะอะไรของมึงอะ เผาอีกอะมาขำเอ้ย เก็บมากเก็บมากเก็บเก็บมันเก็บไม่ได้เลย โอเคครับ ผมก็จะไม่ save เซิร์ฟนี้แล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวได้ได้ยังไงก็อันนี้ก็เอากันแล้วกันนะครับนะเอาละคราวนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ see you ครับผม <laughs> พังหมด